เอาสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ ตอนนี้ยามมื้อเช้ามาเก็บผักบุ้งพ่ะนะ เก็บผักบุ้งไปลวกนี่ผักบุ้งธรรมชาติพี่น้องค่ะมาเบิ่ง
จักแม่นหยังดอกอีแม่ครับปลูกกันแต่เช้าให้มาเก็บผักบุ้งพี่น้องเอ
เอากระเบื้องแน่นี่เห็นบ่นี่
้ย
ผักบุ้งมันเท้าเครือพุ่นน่ะมีแต่ป่าผักบุ้งได้เก็บรอนี่ได้นี่
อืมอากาศดีเนาะแม่เนาะ
บ่ได้ซื้อบ่ได้หาพี่น้องค่ะมาเบิ่งดูนี่
อุ้ยอากาศดีดี
ยอดเซ่ไปลวกนี่แซ่บเป็นตาไดกินเอาไปลวกก็ได้เอาไปผัดก็ได้เด้อผัดก็ได้ เนี่ยแหงแหงเฮาเก็บมันแหงมันแหงเกิดเกิดดีโป่งดีเห็นบ่นี่ยอดใหม่ๆนี่เฮาเก็บนี่เห็นบ่นี่บ่บ่บ่ได้บ่ได้ว่าผักบุ้งในน้ำนี่พี่น้องคันผักบุ้งในน้ำแม่สุภาพบ่กินเลย มันมันเป็นยันมันมีแมงมีมีอีหยังอันนี้มันธรรมชาติ
อันนี้ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษเฮาเก็บเท่าไหร่มันแหงโป่งดีเห็นบ่นี่
ครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่เก็บเท่าไหร่แหงโป่งดี เนี่ยที่ทำบุ้งปลอดสารพิษธรรมชาติทั้งนั้นเลย เก็บเท่าไหร่มือสมมุติว่าเก็บมือนี้อีกสองสามมือมาเก็บอีกพี่น้องว้ายโป่งปิดตะไน
ครับ
เห็นบ่ต้นบักเขือ เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยมาใส่บักเขือให้มัน
โอ้ยอย่าถ่ายไม่บอกฉันเลยนะเจ๊
บักเขือกรอบไหมเขือกรอบนี่
เอามากับไผนี่แม่
ฮะ
เอา
เอาอีคิวซี่คือเดี๋ยวนุ่งเสื้อแดงจึงครึ่งแท้มันเอามาจะใส่คิวซี่
เอา
จ้าแม่
อืมเพิ่งมาเหรอ
โอ้โหอยู่ข้างหลังคุณแม่นี่แหละ
เพิ่งมาเก็บผักบุ้งช่วยแม่ด้วย
ก็เนี่ยช่วยเก็บนี่แหละแม่
โอ้ยเนาะ
คิวซี่
สาว
จ๋า
หน้าขาวนวลเลยนะ
สาวข่อย
จ้า
โอ้โห
โพดโพบักโมบักแตก
มึงลูกสาวแม่ข่อยนะเป็นขาบอยู่
เมื่อคืนหลับกันไวเกินไปหน่อย
ตายแล้ว
พอละมั้งนี่ เอาไปถ้ากินมื้อรุ่นเอาเก็บเอาให้มันที่มันมียอดพอแล้ว
คิวซี่มาอยู่กับแม่ได้กี่วันแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมื้อรุ่นเราไปเก็บทางนั้น
มาอยู่กับแม่ได้กี่วันแล้ว
หลายวันอยู่เหมือนกันตั้งแต่งานแล้วช่วยงานแล้ว
มายอดมันแตก
เป็นไงบ้างอะ
ไปลวกอันนี้คือลวกกระปน
โอเคไหม
ลวกกระปูนนะจ๊ะ
โอเค
โอเคคือยังไง
ป่นปลาทู
โอเคค่ะ
ที่คุณแม่ชอบที่สุดคือป่นปลาทูค่ะป่นปลาทูลวกผักบุ้งอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหผักบุ้งเยอะมากเลยเจ๊
มันเป็นธรรมชาติที่เกิดมาเนี่ย ให้เรากินเนี่ย มันบ่มีสารพิษ มันบ่มีเชื้อโรคมันบ่มีอีหยังมีโควิดโควอยดอก มันเป็นผักธรรมชาติแห้งเจ็บแห้งแตกแห้งเจ็บแห้งโป่งถ้าผักบุ้งในน้ำนี่บ่เอาเลยค่ะบุ้งในน้ำนี่ไม่เอาเลยจ้ะ
วันนี้ก็จอจังเลยหาคุณแม่บ้างก็ได้ให้คุณแม่ได้ได้คุยกับแฟนคลับเฮ้ยในเพจบ้างสิ
โหบรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศดีมากเลยน้องคิวซี่
แน่นอน
อืม อยู่กับแม่สบายแม่ไม่ เรื่องเยอะกินได้หมดแม่ ง่าย
บ่บกจกบ่เบิด บ่ได้เรื่องมากอีหยังค่ะพี่น้องพูดอ่ะ
ๆอ
เดี๋ยวมื้อนู้นเราก็ไปืเก็บทางนั้น
ม เอามาผัดใช่ไหมแม่ก็ได้อีก
ผัดก็ได้ลวกก็ได้อันนี้จะไปลวกกับป่นเนี่ย
พอแล้วมั้งแม่เนี่ย
พอแล้วสิ่งที่แม่ชอบก็คือลวกกับป่นเนี่ยเห็นไหมนี่ ค่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อบ่ได้หาเป็นเป็นผักที่ธรรมชาติที่เฮาอ่ะ
ครับ
กินแล้วบำรุงร่างกาย นี่มาเบิ่ง กินบ่บกจกบ่เบิดก็คืออันนี้ล่ะ
โอ้โหมะเขือกำลังสวยเลยครับ
เออ นี่มะเขืออันนี้มะเขือกรอบนี่
ครับ
แม่สุภาพเอามาวานแต่งวดนั่นล่ะ
แม่
เอามาปลูกแต่งวดนั่นล่ะ
โอ้โหมะเขือเทศ
เดี๋ยวมันก็เป็น
อืม
เดี๋ยวก็เป็นหมาก
มะเขือเทศเป็นดงเลย
เออ อันนั้นมะเขือเทศ
ยังไม่ออกเลย
มันยังไม่ออกลูกนี่ก็ข่านี่เห็นไหมนี่ข่ามีสี่กอ เดี๋ยวก็เอาปุ๋ยมาใส่
อันนี้ก็
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ
ส้มโอป่ะ
ไม่แม่
ใบมะกรูด
อืม
ไม่ใช่มะกรูดอยู่
ส้มโอดิ
ไม่ใช่
ตรงนั้น
ส้มโอ
อันนี้เขาเรียกเอ่ออะไรนะมะนาวเหรอหรืออะไร
มะนาวไหมแม่
มะนาวเหรอ ใช่เหรอ
เออ
มะนาวอะไร
หน้ากากเราเอามาปลูกอันนี้อัน มันเออม่วงม่วงหาวบัดดาโฮ
ครับ อืมต้นหอมเหลือแต่ซากแล้วตอนนี้
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็กินได้นะ
ใบหยิก
อะไรนะ
ไอ้ใบใบเนี่ย
โหแต่ก่อนมันเป็นผักกาดแต่แม่ปลูกแม่กินจนโอ้โหกินไม่หมดอ่ะ
เดี๋ยวสิเอามาหวานใหม่อยู่
ครับ
เขาจะไปซื้อกระถางมาก่อนซื้อกระถางมาแล้วก็มาต้มโอ้มาตั้งไว้
อืม จะตั้งแม่ไม่ได้
เห็นไหมนี่น้ำมันท่วมนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่น้ำมันขึ้นมาตรงนี้
ไอ้ตรงที่คิวซี่มาเก็บถังน้ำแข็งนั่นแหละ
อืมตรงนี้เลย
ใบมะกรูด
น้ำท่วมหมดเลย
เนี่ยต้นมะกรูดสองต้นเนี่ย
น้ำแบบเยอะมากเลยตรงเนี้ย
เยอะเลยเหรอคะ
เยอะสิไม่เยอะแล้วจะจะเดินมายังไงล่ะ
นี่เดี๋ยวมื้อแลงนี่
ครับ
เดี๋ยวมื้อแลงสิคั้นส้มผักเสี้ยนคั้นส้มผักแป้นใช่ไหม
ครับ
เต็มกระถางนี่ คั้นใส่บักเขือคืน มีแต่แน่กินเท่านั้นดิ เดี๋ยวแม่ชงกาแฟให้ปู่กับย่าแล้ว
โอ้ปังปังปังเลยดิวันนี้
ฟังฟัง
โอ้อันนี้แต่อันนี้ตายเลยนะเนี่ยแห้งเลย
ไม่ตาย
แห้งเลยคุณแม่
จ้ะ
ในกระถางเนี่ย ผัก ตอนเช้า
อะไรของเธออะไรของเธอเนี่ย
อะไร
ถืออาวุธประจำตำแหน่งเลยไม่กวาดเลย <laughs> ใช่ไหมคะ
กินกาแฟดีกว่ายามเช้า
อาวุธประจำตำแหน่งเหรอ
อือหือ
นี่เหรอตอนเช้าเหรอ
ใช่แล้ว
เออช่วยเจ๊ตุ้ยหน่อยโอ้ยเจ๊บอกช่วยพี่ก่อน ตอนนี้พี่งานเยอะพี่ว่างพี่ก็ช่วยอยู่หรอกเข้าใจไหมลูกสาว
ใช่แล้ว
อืมทั้งเนื้อทั้งตัวชอบอย่างเดียวหน้าเนี่ยขาววอกเลย ใช้แป้งอะไรวะเนี่ย
แป้งเด็กน้อย
อะไรนะ
แป้งเด็ก
โอ้โห
มันหอมดีกระปุกเล็ก
อย่างหนูเนี่ยใช้แป้งเด็กเหรอ
ไม่ใช่ มันคือทาตอนเช้าไงมันหอม
เหรอคะ
แป้งเด็กมันเล็ก
อยู่เป็นนะเราอ่ะมือถืออะไรกาแฟอะไรนะ
กระปุก โอ้กาแฟนี่ไง
กาแฟอะไรอ่ะ
เสด็จไง
มาแล้วเชียว
เรากินยามเช้าไงกินยามเช้ามันใช้เสด็จเหลือเกิน
นี่ครับตอนเช้าครับมาก็คิวซีกับไม้กวาดครับเนาะอาวุธจำการไม้กวาดแล้วก็สลับกับบาตุ้ยถูบ้านถูพื้นครับ อันนี้ออฟฟิศแม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย กาแฟเดี๋ยววันนี้ส่งครับ อันนี้ก็หิ้งพระ ส่งพระเดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้มั้งแม่เอาขึ้นเนาะสิบแปดแม่บอกนี่นะครับ
สิบแปดวันนี้ที่ไหนจริงเจ๊
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดพรุ่งนี้แหละแม่บอกสิบเจ็ดสิบแปดอะไรประมาณนั้นขึ้นยิงพรุ่งนี้
ดูอะไรดูรูปพ่อเหรอ
อืมโอ้ยบอสฉัน อยู่ซ้ายสุดเพื่อนเขาเลยนะ หัวหน้าบอสเนี่ย เฮ้ยมึงจะกัดกันทำไมนักหนาเนี่ย รำคาญ
จะไปยุ่งอะไรกับแมวเขาแมวก็อยู่ส่วนแมวเราก็อยู่ส่วนเรา
มันหนวกหู
อืม เวลากวาดทำไมมือต้องนิ้วก้อยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไหนเนี่ย อ๋ออย่างนี้ไง
ไหนอะ
นี่ไง
ตายแล้วลูกสาวแม่ นะครับ คุณแม่เก็บถ้วยเก็บซากมันไหลทั้งนอก
จัดว่าไม่ได้เขาทีเขาที่
ครับ
หาแนวว่างต้องหาแนวว่างอีก แล้ว
เห็นบอกว่าแม่แม่จะเอาชั้นมาใส่อย่างนี้เหรอแม่
ใส่อยู่ เดี๋ยวคุณอ่ะ
ครับให้มัน นู่นนี่นั่นกันเนาะแม่เนาะ
มันเยอะแล้วก็ รู้จักที่วางมันก็ไม่เยอะ ถ้าไม่รู้จักที่วางมันก็เยอะ เดี๋ยวใครจะกินกาแฟจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิได้แสดง
โอ้ยอยู่อันนั่งคิวซีไปนะกาแฟอะไรกาแฟเสดิร์ดข้างนะ
อืม
กวาดไปน้ำถือกาแฟเสดิร์ดไปน้ำมานะ
เราจะซื้อกรรไกรมาสักสองอัน
ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจัดให้ครับ
เอาไว้ตรงนี้
ครับ
แล้วก็เอาไว้ตรงนั้น
มันจะอยู่ครบไหมล่ะ
เอาเอาเอาที่เล็กกว่านี้ก็ได้
ครับ
กวาดแต่เช้าแล้ว
นั่งกวาดอีกรอบ
แล้วเธอก็ไปเก็บพวกขั้วละลวก ปนปลาทูเด้อ
ทอดทอดรอแม่
ฮะเก๋มันกินก่อนแล้วมันมาแต่ฝุ่นมันไม่กินไปอาบน้ำบอก
สงสัยครับ
นี่แหละเอาตัวนี้แหละไปป่น
โอเค
กินแต่เช้าแม่ก็บ่ทันได้อยากเนาะ
เนาะเดี๋ยวผมลวก
มันกินก่อนแม่เลย
เดี๋ยวผมต้มพักต้มลวกพักถ่านซะแม่
เออนั่นแหละก็ลวกผักบุ้งแช่ไว้แล้ว แม่ก็ทำความสะอาด
คิวซี่ หิวข้าวไหมเนี่ย
จ๋า ฮะ
ยังไม่หิวเท่าไหร่
ยังจ้ะ
ยังจ่าโอ้ยกูเมื่อย
จะให้ยกขนาดเก็บเก็บวันละครั้งวันละอันสองอัน เดี๋ยวจะให้ยกอันนี้ ทำความสะอาดก่อน ต้องไปเอาหม้ออันนั้นลงมาหม้อเวฟ
เอาไหม
หม้อเวฟกับที่ล้างจานยกลงมาเลย
เครื่องไมโครเวฟนั่นแหละครับ
ใช่ใช่อยู่ข้างบน
มาตั้งไว้ตรงนี้นะครับเนาะนี่ตรงตรงซิงค์เนี่ย
ตั้งไว้ซิ่งอ่ะล่ะซิ่งขั้วน่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวสิเมียนตัวนั่นไปอีกเข้าไป แล้วก็เมียนตู้เมียนหยังออกไปเลยตู้
ทีละนิดทีละหน่อย
ใช่ใช่ นี่ค่ะพี่น้องอันนี้คือ เดี๋ยวแม่สุภาพแต่งหน้าแล้วเรียบร้อยไปเก็บผักบุ้งแล้วก็ สิมาซิมเสด็จมื้อเช้าให้ให้ปู่กับย่าแล้วผู้ละแก้ว ให้ปู่กับย่าส่งให้ปู่กับย่าแล้วเด้
ครับปังปังปังสะ
ผู้ละแก้ว ให้ปังปังปังเลย พี่น้องจักหน่อยก็สิเดี๋ยวให้บ่าวตุ้ยไปเฮ็ดกับข้าวตุ้ยมื้อนี้เฮามีหยัง
ก็ไปส่ง
แม่อยากกินป่นปลาทู
ครับ
ใส่มะนาวจักหน่อยเด้อ
ครับ
ป่นปลาทูแล้วก็ ตำไม่ต้องใส่น้ำเยอะก็ได้
เดี๋ยวผมเตรียมให้แม่แล้วกันเดี๋ยวแม่ไปปรุง
ลวกผักบุ้งเออลวกผักบุ้งแล้วก็
ครับเผื่อมีไลฟ์สด
ใช่ ลวกผักบุ้งแล้วเดี๋ยวเฮามีป่นปลาทูแล้วก็มีหยังอีกวะเดี๋ยว ลวกผักบุ้งแล้วก็ทำอะไรอีกอ่ะ
แค่นี้ก็อยู่ได้นะแม่เอ้ย
เออไม่ต้องอะไรมากมายหรอกกินง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายก็สบายแล้วพี่น้องค่ะอืมเอา
ครับ
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวคุณแม่สิซิมกาแฟเสดิร์ดก่อนเดี๋ยวกินแล้วก็สิเสดิร์ดคุยกับพี่กับน้องนะคะ เอ่อมื้อนี้ก็ สิว่าคือเก่าหั่นล่ะจักหน่อยกินข้าวกินน้ำแล้วก็มานั่งโสเว้านัวหัวม่วนนำพี่นำน้องเนาะอันนี้อันพื้นพื้นที่แม่อันเก็บไปน่ะ แม่ไม่ใส่ดอกแม่ไม่ใส่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ขอบคุณเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนค่ะโพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม พันนะ
แม่ลืม คิวซีไม่อยู่นี่มันเว้าได้หรอบ่
ติเอาคิวซี่มาบอกกับแม่เร็ว
ว่าบ่เป็น
ก็หัดพูด
โพดโพ
โพดโพ
บักโม่บักแตง
โม่หมกแตง
จวดจาด
จวดจ้า
ฟาดบึ้ม
ฟาดบึ้ม
พันนะ
พันนะ
เอามาหลุดถอมาหลุดถอ
มาแล้วเถอะมาแล้วเถอะ
อ่ะพูดสิทีนี้พูดสิ
เอาเอาเอาขันจื้อได้เอาโพดโพโพดโพ
อุ้ย จำไม่ได้ โพดโพ
บักโม่บักแตง
บักโมบักแตง
จวดจาด
จวดจ้าด
ฟาดบึ้ม
ฟาดบึ้ม
พันนะ
พันนะ
เอามาหลุดถอเอามาหลุดถอ
เอามาแล้วเถอะเอามาแล้วเถอะ